เจอแล้ว ได้เป็นตรงนั้นได้
แก้พวกเส้นเอ็นเส้นยึด
เส้นยึดกับคนแก่นั่งนานๆเส้นมัน
ปวดแข้งปวดขา
ยึดร่างง่อมๆมันนะ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับวันนี้พบกับผมอาทิตย์ชีวิตบ้านๆนะครับ วันนี้ผมจะพาไป หาเก็บสมุนไพรนะครับ เพื่อเอามาพอดีพ่อผมไม่ค่อยสบายนะครับเป็น หัวเข่าบวมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาเก็บ กระเถาเอ็นอ่อนเนาะ
อืม
กระเถาเอ็นอ่อน
เอาก็
เอามารักษา ทางเลือกครับ เป็นทางเลือกอีกวิธีหนึ่ง นอกจากรักษาหมอแผนปัจจุบันแล้ว ตรงแถวนี้เป็น จริงๆแล้วเป็นถิ่นของพ่อผมนะครับ พ่อผมย้ายมาจากอีสานก็มาอยู่แถวนี้แล้วมีไร่อยู่ตรงนี้ด้วยประมาณ10 กว่าไร่ครับแต่พอดีขายไปหมดแล้วเมื่อก่อนผมสมัยเด็กๆผมก็มานั่งเกวียนมาแถวนี้แหละมาทำไร่นะครับ เมื่อประมาณสัก เกือบ40 ปีที่แล้วนะครับประมาณนั่นแหละ40 ปีได้ละ นี่ผมจะเข้าไป ในป่าครับ
เก็บสมุนไพร
หาเก็บสมุนไพรครับไปดูครับเป็นภูเขาเล็กๆครับก็ไม่ ใหญ่มากแต่ว่าสมุนไพรก็มีเยอะพอสมควรนะครับ แถวนี้ถ้าเกิดคนในพื้นที่เห็นก็น่าจะจำได้นะครับเป็นที่ไหนผมจะไม่บอกหรอกเดี๋ยว <laughs> จะมา แย่งผมหมด
เดี๋ยวจะมาพูดไปหมด
<laughs> ถ้าสนใจครับถ้าดูคลิปนี้สนใจก็ถามได้ครับ แล้วผมก็กระซิบบอกได้ ไม่ห่วงกันหรอก แต่เราก็ไม่อยากเผยแพร่มากเดี๋ยวบางทีคนพื้นที่เขาก็จะว่าเอา เรามาแย่งเขา แต่กระซิบมาก็บอกได้ครับ มีถ้ำนะครับเนี่ย
อืม
เขา
หรือแมนบ่
เมนบนเนี่ย นี่เข้าป่า
แล้วลองเข้าไปจังนอกอ่ะ
ลงนะครับไม่ได้มานะไม่ได้มาห้านานลง เบิงพื้นที่มันก็แล้วแต่มันขึ้นแบบใดละพื้นที่
อยู่ในป้า
เลยยังไม่ถึงมั้ง ยังไม่ถึง ยังบ่น่าจะถึง
ไปบ่ถึง ใครก็จับเอา อยู่ในป้าก็มันเป็น
เจอทางเข้าแล้วครับจำได้แล้ว ที่ปักตรง
สัตว์
อยู่ใกล้ๆเท่านี้เลย
อืม
โอเค เจอแล้วไป พี่น้อง เนี่ยปอบิดอะ <laughs> เลิกคิดแล้วปอบิดอะ พาไปดูปอบิดนะครับที่เมื่อก่อนเขาจะแก้มะเร็งกินแก้มะเร็ง ปอกระบิดแต่ว่าเขาบอกว่าจะมีอาการต่อตับอะไรเงี้ย เนี่ยปอบิดครับ ดูไว้นะครับท่านผู้ชมเนี่ยเขาเรียกปอบิด แต่ลูกมันออกมาก็จะมันจะบิด ไป ฝนตกเละหน่อย มีแววปะล่ะ พกมันแล้ว เอาเดินเข้ามาได้ รู้ป่ะว่าได้เตรียมชุดมา เท่านี้นะ เขาตรงนี้มาได้นะ แต่หกน่าดูเลย น้ำคุณทา อุ๊บูทก็ไม่ได้มา เจอเห็ดเทียบเลยเห็ด ยังไงวะเนี่ย มุดไหวปะล่ะ โอ้โลกแค่ เจอแล้ว ได้เป็นตรงนั้นได้ เจอแล้วนี่ครับ กระเถาเอ็นอ่อนเอาบรรยายสรรพคุณก็
แก้พวกเส้นเอ็นเส้นยึด
เส้นยึดกับคนแก่นั่งนานๆเส้นมัน
ปวดแข้งปวดขา
ยึดร่างง่อมๆมันนะ
ไปทำลูกประคบ
ทำเป็นลูกประคบเอาไปเห็นยังได้ตำมือ
เอาไปสับสับแล้วก็ผักขาวบางห่อแล้วก็นึ่ง ให้ร้อนแล้วก็มาประคบ
อ๋อเอาห่อผ้าแล้วก็นึ่งแล้วก็ประคบส่วนที่มัน นะครับต้นมัน
กระเถามันก็นี่ ใส่ทั้งหมดเลยนะ
โอ้โหนี่ดูเท่า นี่โอ้เท่าเหงา
เท่าใหญ่
เหงาขึ้นพุ่นเลย
ใส่ทั้งหมด
ครับ เขาเดินเลยไป <laughs> อยู่ข้างทางนี้เอง
เลย
ดูลักษณะใบครับ ใบกระเถาเอ็นอ่อนนี้เราต้องดูใบ มันถึงจะ พื้นที่ของบ้านท่านอาจจะมีก็ได้นะครับ ลักษณะใบเป็นอย่างนี้ เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านเขานะครับเราก็ จำชื่อไว้แล้วก็เอามาใช้นะครับกระเถาเอ็นอ่อน
เอ็นออก
ขุดเอาทางหากมันลึกเลย
แล้วขวดเอาหาไปปลูก
โอ้อันนี้เอาไปปลุก
ไปปลูก
เอาไปอนุรักษ์ไว้นะครับ เพื่อเขาจะทำไร่ทำนาเขาจะฉีดยาหมด แต่ตรงนี้น่าจะเป็นเขตที่พักสงฆ์เนาะ ไม่น่าจะนั่นหรอก มะเกลือครับต้นนี้มะเกลือครับ นี่ต้นมะเกลือครับต้นมะเกลือ ถ่ายพยาธิครับ
นี่บริตัดยัง
มันมีต้นใหญ่ต้นหนึ่งที่ไม่ได้ตัด
นั่นนะพอแล้ว
ดึงมาลงแล้ว
ตอนนี้ก็พอ
โอ้แค่นี้ก็ประคบไปเถอะ
นี่ก็ได้ประกบได้ไล่ลูก
นี่ก็เห็นประคบ
ผสมไป อันนั้นเอา ผสมไอ้เอาวันเปีย
เถาวัลเปรียงผสมเถาวัลเปรียงอยู่ได้เหรอเถาวัลเปรียง มีเหรอ
อยู่ข้างบ้านเท่านั้น
มีเหรอ
อยู่หน้าบ้าน
จะไปเบิ่งเถาวัลเปรียงวันนี้สมุนไพรล้วนๆครับ คลิปนี้
โอ้เคยเห็นสิ
บอก นี่ครับสมุนไพรเยอะแยะเลยนี่ปอบิด
โอ้
อย่างอีก
หาจะให้
โอ้เดินผ่านไปซื่อๆอยู่นี่นี่เองเนี่ยครับอยู่ข้างรถนี่เอง
โอ้ยใหญ่ไหม โอ้ยเดินผ่าน
นี่ปอบิดก็เยอะนะปอบิดอยู่ทั่วเลย
พอกระบิดกำลังจะเป็นลูก
กำลังจะมีลูกครับออกดอกนะปอกระบิดเต็มเลยอยู่ตรงนี้ก็ 4-5 ต้นละ โอ้ยกระเถาเอ็นอ่อน ไปผสมกับเถาวัลเปรียงนะครับ ประคบทำลูกประคบ สมุนไพร
เนี่ยทางเขาก็ปล่อยเข้าไป
เท่านี้ ไปไหวบ่ละ
นะมีหินอยู่ระหว่างนะตรงนี้ก็ ธรรมดา
นี่ทางเกียนสมัยก่อนที่ผมลงมานะครับ ผมจะเล่าให้ฟังเมื่อประมาณสัก 6-7 ขวบแล้วพ่อผมจะพาลงมาทางนี้ ทางเกวียนนะครับมันจะเป็นทางตรงนั้นน่าล่องลึกมากเลย น่าจะไปไม่ได้ครับ พาลงไปแล้วก็ไปไล่ผมอยู่ตรงนู้นแหละบ้านน้อยปลาแฟก ไปกลับกันดีกว่า
9 ปี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ
เห็นยังไง
น้ำมันไล่บดทันมันน้อง
นะคะโดยตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมด
เอ้ ยลองเบิ้ง
769 วัดด้วยกันค่ะ
เห็นยังไง
สามารถที่จะไปค้นหาข้อมูลได้
กินข้าว
เก็บอันสัน
ทางเพจของ
อะไรเขากินข้าว
เก็บอันสัน
แห่งชาติ
เคยมาเอากระเท่าวันเปียงน้ำอยู่มั้งเลย
แล้วก็ โควิดนะคะเพื่อที่จะไปตรวจสอบรายชื่อได้
มันบ่มีเมื่อกี้ลุงมาบอกว่าอยู่บนเนี้ยที่ดาไปแล้ว
โดยขอความร่วมมือ
ตายห่าเลย
ต่อไปตามจังหวัดก่อน ไปรู้ละ
แต่ที่และมันอยู่ฝั่งนี้
เออแกบอกว่าอยู่ว่าแกเคยเห็นระวังเนี่ยว่าฮัน
อ้าวตายหาละ
มันเป็นได้ล่ะ
จากแล้ว
ก็นึกว่าดิ
แต่ทิศมันเห็นอย่างหลับบัดทีนี้อดเลย
แล้วเขาจะรู้ว่ามียาดีอยู่นี่ล่ะ
อ้าวพลาดแล้ว
แกก็มายืนคุยนี่เห็นเคยเห็นอยู่ระวังเนี่ยว่าฮัน
อดเลย อาทิตย์บอกอยู่ได้วะอยู่ทางพ้น ครับเมื่อกี้ผม ไปดูกระเถาวัลเปรียงไม่เจอวันนี้ผมจะ มาเอาอีกอย่างหนึ่ง บัวโขดครับบัวโขด สมุนไพรบ้านผมเยอะแยะครับมีทุกอย่างมีบัวโขดอีกครับเดี๋ยวผมเข้าไปดู ผมมาขุดไปรอบหนึ่งแล้วถ้าใครดูคลิปก่อนก็จะเห็นว่าผมไป พอสมควรนะครับตอนนี้เน่าไปเยอะเหมือนกัน ตอนนี้เอาไปฝากเพื่อนอีกสัก 2-3 หัวก็พอนะครับ เพราะว่าเขาขอไว้ เขาอยากได้ก็เลยเอาไปให้เขาหน่อยนะ 2-3 คนครับที่เขาอยากได้ เดี๋ยวละ2 ต้นครับ นี่ต้นหนึ่งครับ นี่ต้นหนึ่ง มันจะลึกเปล่าไม่รู้ดูก่อนถ้าลึกก็ไม่ขุดครับ ดินแข็งครับคราวที่แล้วมาดินอ่อนมากเลย หัวเล็กดีครับนี่หัวเล็กๆครับ เขายังชั่วหัวไม่ใหญ่มาก อีก2 ต้นครับนี่ครับ1 ต้น2 ต้น เอาหน่อยเด้อ ครับ นี่ครับอีกต้นหนึ่งครับต้นนี้ครอบข้าวครับ เราเอาไว้ต้นนี้ไว้ ปล่อยมันไว้ครับ มาข้อ วานรางจืด แล้วต้นยังไงไปดูที่
ไป
ขีพารัก
<laughs> โอ้อย่างนั้นเลย
ทำไม โอ้ย สะดุดเลย <laughs> อย่าใกล้กันที่เพื่อติดโควิด
ว่าจิบหายมึง
<laughs> ไหนเป็นยังไงรางจืดอ่ะไม่เห็นแต่ย่านางเนี่ย
เออ
เหมือนย่านางเลย
เอ้ยบ่ายมันเคยย่างเลยฮะ
เหรอ ไหนรางจืดโอ้ยบ้านผมเยอะแยะ
เนี่ย
รางจืดบ้านผมเป็นรางจืดป่า
เออนี่
นี่รางจืด อธิบายดิแก้อะไร
ก็ไม่
สารพัดเลย
สารพัด
กินแล้วจืด
จืดหาย
ใส่น้ำปลาในจืดป่ะ <laughs> ไปเดี๋ยวผมเก็บแล้วครับ
เออเก็บฮะ
ครับครับ ขอบคุณครับ
เออ โอ้บ้านมันก็มีด้วย
เยอะ อยู่ตามสระผมนะ
ไม่ใช่
เนี่ย โอ้เยอะเยอะโควิดก็เยอะ เก็บว่านรางจืดครับ ดูใบชัดๆไม่ชัดครับดูชัดๆเลยครับ ใบรางจืดเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม คล้ายๆใบยะนางมันอยู่ปนกับยะนางเลย ปนกันเลย
เฮ้ยดูดีนะ
เอ
ใบใหญ่
ยะนางก็เป็นสมุนไพรเหมือนกันไม่เป็นไร
ถ้ามันติดมันก็ไม่เป็นไร
นี่ต้นมันครับกระเท่ามัน นี่กระเท่ามันเป็นอย่างนี้ เห็นไหมกล้องก็เบลอหน่อยนะ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูต้นกระเท่าวันเปียงครับหาเจอแล้วนี่ลักษณะพื้นที่ มันจะอยู่ประมาณที่น้ำแฉะๆแล้วก็ดินแห้งแล้งหน่อยเนี่ยครับเป็นต้นเนี้ย นะครับเยอะเลย ต้น ในลักษณะมันเป็นยังไงครับอยู่ตามที่มีน้ำขังแล้ว น้ำมันแห้งอ่ะ พอน้ำขังไม่นานอ่ะน้ำแบบขังไม่นาน ที่แบบกันดารกันดารหน่อย แรงๆนะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งเรื่องสมุนไพรนะครับแต่ว่าผมพอจะหาได้ถ้าบอกว่าต้นนั้นต้นนั้นต้นนี้ พอรู้ครับแต่ว่าเรื่องสรรพคุณอะไรเราต้องไปศึกษากันเอาเองนะครับ เดี๋ยวแม่ผมจะตัดเอา ไป สับๆแล้วก็ไป ปนกับกระเถาเอ็นอ่อนนะครับแล้วก็เอาไป ต้มเพื่ออบสมุนไพร เพื่อ จะรักษา พวกเส้นเอ็นต่างๆของคนที่เริ่มมีอายุมากนะครับ รักษาให้เอ็นมันแบบผ่อนคลาย คนสมัยนี้ก็กินยาคลายเส้นกันถ้าต้นมาก แต่นี้ครับสมุนไพรการรักษาทางเลือกครับแล้วแต่ใครจะ เลือกใช้เอานะครับบางคนก็อาจจะถูกบางคนอาจจะไม่ถูก อย่างที่ผมเล่าให้ฟังผมเคยเอาสมุนไพรมาให้คน คนหนึ่งอะ แล้วเขาให้แล้วเขาก็ซื้อเหล้าให้ผมกินอย่างดีทุกครั้งทุกครั้ง นี่ครับกระเถาเอ็นอ่อน เอ้ยไม่ใช่กระเถาเอ็นกระเถาวันเปียงครับ เป็นต้นอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมถ่ายภาพนิ่งไปให้ดูครับ ครับ อันนี้ข้างนู้นนะครับ ฟักของทางคุณเลยอยู่ตรงได้ไหม แต่อย่างเดียวเนี่ยต้มยาเนี่ย น้ำมันนวดแท้
เนี่ย สามอย่างเนี่ย
น้ำนวดแท้ทำยามันอย่างเดียวนะ
ก็
รางจืด
สองอย่างหลังจืดกับไอ้ต้นนี้
รางจืดใบเตย แล้วนี่เอาไว้ยังหรอ
นั่นเอาไว้ต้มกบเอาไว้
นี่ประคบ นี่เอาไว้ยังเอาไว้กิน รางจืดใบเตยเอาไว้กิน ส่วนนี้เอาไว้ประคบนะครับไอ้เถาเอ็นอ่อนเอาไว้ประคบ ก็สำหรับเรื่องสมุนไพรนะครับก็อาจจะไม่เยอะมากมายนะครับวันนี้ที่ผมไปขุดมาก็ไปรางจืดแล้วก็ กระเถาเอ็นอ่อนนะครับ กระเถาเอ็นอ่อนแล้วก็ต้นอีกต้นหนึ่งก็คือต้นนี้ครับต้น ต้นบัวโขดหรือว่าต้นใบบัวบก อันนี้ก็คือแก้ร้อนใน เอ้ยแก้ช้ำในครับแก้ช้ำในประมาณนั้นละมั้งผมว่าผมเดาๆนะครับ บางเรื่องผมก็ไม่มีความ เข้าใจหรือว่าความรู้ความสามารถอะไรมากมายกับเกี่ยวกับสมุนไพรแต่ว่าผมจะเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งก็คือ มีอยู่ครั้งหนึ่งผม มีคนที่บ้านผมเนี่ย บอกว่า ต้องการ เปลือกต้นไข่เน่าครับเพื่อมารักษาโรคเบาหวาน ผมก็ไป ตัดมาให้เขานิดนึงแต่ว่าผมไม่ได้เอามาเยอะ แต่สิ่งที่ผมเอามาแถมให้เขาก็คือมันเป็นแถมนะครับของแถมก็คือต้นไมยราบ รักษาเบาหวาน เขาก็เอามากินนะครับเขาเอามาหั่น ตากแดดแล้วก็เอาไปต้มน้ำ แล้วก็กินน้ำแทนชาครับทำเหมือนชา แล้วเขาก็กินยากับโรงพยาบาลผสม กันไป ได้ระยะหนึ่งครับผมเอามาให้เขาสักประมาณไม่กี่ครั้งครับเขากินไปกินมา อาการของเขาก็หายทันที ทุกวันนี้เขาก็ไม่ต้องกินยาโรงพยาบาลไม่ต้องอะไรคือหายขาดเลย เป็นไมยราบครับรักษาเบาหวาน จริงๆแล้วมันก็การันตีไม่ได้ว่าต้นไมยราบนั้นจะรักษาเบาหวานได้มันก็อาจจะเป็นบางคนนะครับบางคนอาจจะถูกโฉลกกัน ถูกโรคกันนะครับกินแล้วอาจจะถูกโรคกันอีกบางคนอาจจะกินแล้วไม่หายก็ได้ ก็ไม่รู้ครับเรื่องสมุนไพรก็ว่ากันไปนะครับใครที่ มันก็คล้ายๆการทดลองละบางทีก็หมอก็บอกว่ายัง กินเยอะๆมันก็อาจจะมีผลต่อตับหรืออะไรบางคนก็อาจจะไม่มี ก็แล้วแต่ก็ ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันหาย ไอ้ตัวนี้มันหายหรือไม่หายก็ลอง ก็ทดลองกันไปครับ <laughs> ก็ แล้วแต่ความเชื่อครับ สมุนไพรผมก็ เชื่อครึ่งหนึ่งเป็นการรักษาแบบทางเลือกเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ก็ขอบคุณนะครับสำหรับใครที่เข้ามาติดตาม ชีวิตบ้านๆวันนี้ก็มีสาระ ครึ่งหนึ่งไม่มีสาระครึ่งหนึ่ง ก็ว่ากันไปนะครับ ก็อย่าลืมครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด คอมเมนต์มาเยอะๆนะครับ
เตรียมมาด้วยเนี่ย
ปลูกต้นไม้ฮะปลูกต้นไม้เดี๋ยวผมพอผมให้ปลูก นะครับ
ต้นนู้นเนี่ย
พอผมก็หมดแรงแล้ว ต้องกินกำลังวัวทะลึ่ง <laughs> เยอะๆ ถึงจะมีแรงครับ พอผมให้ปลูกสมุนไพรเดี๋ยวผมไปปลูกสมุนไพรกันครับ ปลูกต้นไอ้ ปลูก กระเถาเอ็นอ่อนครับที่ผมพูดมาเมื่อเช้าเนี่ย สำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ